สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ใน วันนี้เห็นกระดาษดินสอยางลบแบบนี้ทุกคนก็คงจะเดาถูกแหละว่าผมจะทำอะไร ใช่คลิปวาดรูป ถามว่าผมเจ็บคอไหมก็ เจ็บนิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์ ใครที่เล่นน้ำก็ขอให้สนุกนะครับ ต่อมาผมจะมาโชว์การวาด แพนเวียซอมบี้ โดยการทำให้ โดยการทำ โดยการที่ผมจะทำว่า ผมอะจะวาดรูปอยู่ ซึ่งผมจะเริ่มคือ ผมจะบอกว่าวาดรูปตัวอะไรนะครับ ผมจะมีว่าตัวซ้ำก็จะไม่มีแบบ ขึ้นนะครับ ก็คือผมจะไม่พูดนั่นก็คือผมจะวาดตัวซ้ำนะครับ แล้วผมบางทีผมจะวาดตัวละครของตัวเองเนี่ยครับ ไม่ใช่ตัวละครตัวผมนะครับ แต่หมายถึงว่าตัวละครที่ผมคิดมาเองในแพนเวียซอมบี้ครับ เออ ส่วนนี่เจ๋งมากของเล่นใหม่ตุ๊กตาลมลุกแบบลมอย่างเดียว เบื่อ หยุดเล่นสของเล่นก่อนเถอะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาเริ่มวาด แป๊บนึง เดี๋ยววันนี้ มาก่อน เดี๋ยวผมจะมาเริ่มวาดนะครับ อันนี้ ให้เก็บพืชนะครับ ก็คือสลัดนะครับทุกคนจะไม่เห็นใช่ไหมครับ คือแสงจ้า คือแสงจ้าไปนิดนึงผมจะต้องชูใกล้ๆ เนี่ย ทุกคนจะเห็นนะครับ